แซนด์วิชแยมพีนัทบัตเตอร์ สีสันน่ารับประทาน มีรสชาติทั้งหวาน หอม รสชาติมัน อมเปรี้ยวด้วยแยม ถ้าได้ลองแล้วต้องลองว้าว
อืม อร่อยมาก ฟาร์มเฮาส์ขนมปังรสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตค่ะ นี่หอมหอม หอมกลิ่นมอลต์เข้มข้นค่ะ หวานมันจากเม็ดบัตเตอร์สกอตด้วยค่ะ อืม อร่อย
เริ่มจากการทาเนยถั่วลงบนขนมปัง จากนั้นทาแยมลงบนขนมปังอีกหนึ่งแผ่น วางเรียงสลับชั้น ปอกกล้วยแล้วหั่นครึ่งตามยาว นำไปจี่กระทะกับเนยให้มีกลิ่นหอม เมื่อได้ที่แล้วตักขึ้นใส่จาน จากนั้นโรยน้ำตาลทรายลงบนกล้วย เผาให้เป็นคาราเมล แล้ววางตกแต่งบนขนมปังก่อนเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็จะได้แซนด์วิชเลิศๆ
เสร็จแล้วนี่ไง
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ EasyYummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืม อร่อยมาก